เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับยอดเซียนเกนฮาเร็มในตอนที่ 42-43 นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าย้อนกลับไปดูมาก่อนนะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่อกันเลยส่วนท่านใดที่ดูมาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มรับชมเนื้อหาในวันนี้ไปพร้อมกันเลยครับ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เปิดเรื่องมาที่สวรรค์จำลอง สวนของเฉินนอง แล้วภาพเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงน้องหัวแดงนะครับที่บาดเจ็บจากตอนที่แล้ว ในตอนนี้เนี่ยก็ได้แบบพลาสเตอร์ปิดแผลแล้วนะ หวังว่านี่จะช่วยชีวิตเธอได้นะ ทีนี้ก็เหลือแค่ตะบื้อนั่นกลับมา และเอายาอายุวัฒนะให้เธอ เพื่อจะได้สมานแผลและกระดูก ไม่ว่าจะแข็งแรงยังไง พลังของเธอก็อาจจะหายไปได้ หากมีบาดแผลใหญ่ขนาดนี้ หลังจากนี้ เธอจะจัดการกับจุดนี้ยังไงนะ บาจริงนี่เรากำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย เธอเป็นแบบนี้ก็เพราะช่วยเรานี่นะ ถ้าอย่างนั้น หรือว่าเราจะให้เธอมาติดตามเรา เพื่อฝึกบ่มเพาะวิชาอมตะจากนี้ดีนะ เฮ้ยแต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงฉันก็กลายเป็นภรรยาอาจารย์ของเธอจริงๆนะสิ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่านี่คือ ผลกระทบจากการใช้วิชาย้ายพลังเพื่อการรักษาสินะ เฮ้ย อะไรกันแผ่นดินไหวงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับสวรรค์จำลองกันเนี่ย และจากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดมายังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ เราเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าน้องอยู่ๆเนี่ยพยายามจะเปิดประตูมิติของสวนสวรรค์จำลองนะครับ อีชิบ้าจริง เพราะวิชาผนึกก็เลยเปิดไม่ออกเลย ทำไมฉันถึงเปิดมันไม่ได้เลยเนี่ย ยาก ฟืบ ไม่ไหวฮะเปิดไม่ออกเลย และจากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดออกมาข้างนอกว่านะครับ พระเอกเนี่ยก็เข้าไปท้าทายนะว่า นี่พระเจ้าดูอยู่หรือเปล่า ข้ายอมรับนะว่าสไตล์การแต่งตัวของพวกเธอนะช่างโดนใจเหลือหลาย แต่การโจมตีผู้บริสุทธิ์นะ ยังไงก็ไม่ถูกใจฉันอยู่ดีว่ะโทษที หรือว่าพระเจ้าไม่เห็นหรือไงว่าชีวิตของพวกนั้นก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ถ้าเพื่อการพิพากษาแล้วเรื่องแค่นี้มันเล็กน้อยน่ะ หาอะไรกัน นี่พวกเธอเองไม่ใช่เหรอที่บอกว่าพวกเราทุกคนก็คือลูกของพระเจ้าและพระเจ้าก็รักพวกเราทุกคนนะฮะ นี่เธอย้อนแย้งในตัวเองเกินไปหรือเปล่าเนี่ย นี่เจ้ากล้าดียังไงมาดูหมิ่นบุตรแห่งพระเจ้ากันฮะ หาก็แล้วจะทำไมล่ะ จะร้องไห้อย่างนั้นเหรอ โดยนามของโป๊ปไนท์ไอริส ข้าจะพิพากษาการดูหมิ่นของเจ้า ก็เอาสิ คิดว่ากลัวหรือไง เฮ้ยซื้อเบ่งพลัง <laughs> ก็อีแค่โป๊ปไนท์งั้นเหรอ ฉันเคยเจอกับหัวหน้าพวกแกมาแล้ววะ รับดาบใหญ่ของฉันไปซะ ไอ้ยาก แม้สวรรค์ยังกรีดร้อง พามาถึงธรณี ถ้าฟันมังกรปราบทวยเทพ อีแค่นี้ของจิบจิบนะ ยั่วยุให้ข้าขุ่นเคือง แถมยังทะนงในตัวเอง ช่างเป็นบุคคลที่น่าสมเพชอะไรอย่างนี้ ฮึฟ ถึงแม้ว่ามันจะพูดเกินจริงไปหน่อยก็เถอะ แต่การโจมตีนี่ก็ไม่ได้เฉียบคมถึงขนาดนั้น เหมือนว่ามันกำลังเล็งอะไรบางอย่างอยู่ นี่จะต้องเป็น กะแล้วเชียว การโจมตีเข้ามาในช่องว่างสินะ ดาบบินขนาดเล็ก ฟิสลิง ความสามารถที่2 นักฆ่าดาวศุกร์ เพิ่มพลัง damage ต่อผู้หญิง 1.5 เท่า แหล่งที่มา ราชาออก กระจอกหน้า วิชาแปลกประหลาดของเจ้านะ เจาะการตั้งรับของวิชานักบุญศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หรอก เดี๋ยวนะ ทำไมมันถึง ผ่านมาได้ ไม่ได้แอมซะหรอก โอ้ อะไรกัน นี่ตอบสนองได้ดีเลยนี่นะ แต่ว่า ฟุบ เอ๊ะ มันหายไปแล้ว เจ้าติดกับข้าแล้วละ36 สลับสวรรค์บัญญัติ เทพสายฟ้าเหิน เสร็จฉันละ เคยมีข่าวลือว่าสำนักพิษทั้งห้าของหยูเฉา ที่เคยพัฒนาอย่างหนัก เพื่อให้ได้เกิดพิษชนิดพิเศษขึ้นมา โดยพิษนั้นจะออกฤทธิ์แบบวิทยาศาสตร์ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่มันจะทำให้ผู้ที่ได้รับพิษเข้าไป จดจำอะไรไม่ได้ และคิดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะหนึ่ง ปรมาจารย์มู่หลง เชื่อว่ามันน่าจะออกผลโดยตรงกับแก่นแห่งความเจ็บปวดของมนุษย์ หลังจากการหลีกหนีและครุ่นคิดอยู่นาน มู่หลงก็ได้ตั้งชื่อพิษนี้ว่า สารลบความคิด หลังจากนั้น1 วัน ก็ได้มีโจรหนุ่มเข้ามายังสำนักพิษทั้งห้า เขาไม่เพียงแค่เข้ามาในพื้นที่ต้องห้าม แต่ยังขโมยพิษลบความคิดไปด้วย และหลังจากนั้นโจรหนุ่มก็ได้เริ่มฝึกใช้มัน และเปลี่ยนชื่อมันว่า น้ำโคตรโง่ ขวดยาที่ได้มาจากยูเฉานี่ ทำให้เจ้าความจำเสื่อมไป3 วันเลยละ เอาไปกินซะ เฮ้ยเฮ้ยฟืบ นี่ข้าควรจะใช้โอกาสนี้ถามนายชัดเจนว่า เกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์กันแน่ โอ้ แล้วก็นอกจากนี้ ข้าควรจะขอชุดชาวเมืองอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้เป็นบัตรผ่านไปยังเมืองต่างๆด้วย เรียนรู้จากความพิเศษของพวกล้าหลัง เพื่อจะเหนือพวกล้าหลังสินะ <laughs> เฮ้ย น้ำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรกัน เดี๋ยวนะ นี่เจ้าคนนอก เอ๋ ยาพิษที่ทำให้มึนงงของวิเศษจากยูเฉาไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ บุตรของพระเจ้านะ ไม่รับผลจากของธรรมดาแบบนี้หรอกนะ เพื่อให้มั่นใจว่าความรักนั้นได้ส่งถึงผู้ไร้เดียงสาอย่างแท้จริง ผู้ซึ่งนอบน้อมต่อพระเจ้า ผู้ทรงปรีชาความสามารถสูงสุด มันสามารถสังหารได้ในรูปแบบนี้ และการสังหารในสภาวะเช่นนี้ พวกเราเรียกมันว่า ศิลปะศักดิ์สิทธิ์พรหมจรรย์ คุณสมบัติของศิลปะศักดิ์สิทธิ์ก็คือ สมบูรณ์แบบและบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์นั้นเป็นเกราะป้องกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และผู้ที่ถือครองศิลปะศักดิ์สิทธิ์จะมีภูมิต้านทานต่อพลังงานลบทุกชนิด จากศัตรูที่กำลังมุ่งร้ายอยู่ ฮีชิ ดูเหมือนว่าจะเป็นพลังแห่งกฎอีกแล้วสินะ ฝืบ เครื่องล้างไฟ ตั้งสมาธิ ปลดปล่อยพลัง ชืบ กระจอกและเกลือมากฮึบ แต่อย่างน้อยก็ทำให้เจ้าตกใจได้มากพอใช่ไหมล่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะ เครื่องรางล่าถอย เกศสวรรค์บนดิน 10 เท่า ไอเทมเครื่องรางระดับสวรรค์ชั้น10เอ้ยช่างเป็นการสิ้นเปลืองเงินอะไรอย่างนี้เนี่ย แต่ตราบใดที่ข้าหนีไปไกลมากพอ ข้าก็สามารถซื้อมันได้มากเท่าที่ข้าต้องการแล้วนะ ฮะ อะไรกัน ทำไม ตามทันอย่างนั้นเหรอ ไม่จริงน่าไม่ใช่แน่ หรือว่าข้าไม่เคยหนีไปได้กันแน่นะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ยไม่มีทาง มันเป็นไปไม่ได้ เหยื่อที่ข้าหมายตาไว้แล้วนะ ไม่เคยหนีรอดหรอกนะ ฝืบ ใช่แล้ว นี่มัน ศิลปะนักบุญพรหมจรรย์ มีคุณสมบัติ2ประการ คุณสมบัติอื่นๆก็คือเสน่หา ความรักที่บริสุทธิ์ คือความรักที่ไร้เดียงสา และมีความรู้สึกอยากครอบงำ หากหมายตาเป้าหมายศัตรูเอาไว้แล้ว ศัตรูจะไม่สามารถหลบหนีจากรัศมีที่กำหนดเอาไว้ได้เกิน 50 เมตร หรือก็คือผู้ที่ถือครองศิลปะศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดเข้าไปยังอุโมงค์สวรรค์จำลองนะครับ ส่วนของเฉินนอง เครื่องรางแห่งชีวิต ระยะปิดกั้น เราทำอะไรไม่ได้เลยหรือเนี่ย นี่ท่านพี่เสี่ยวหยูอย่าเพิ่งฝืนเกินไปนะ ท่านเพิ่งลดขั้นตัวเองเพราะว่าช่วยใครคนหนึ่งมาไม่ใช่หรือไง ถ้าไม่คิดเรื่องความเสี่ยงในการโดนลดขั้นในระดับอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ท่านอาจจะทำให้จิตวิญญาณลึกๆของท่านบาดเจ็บขึ้นมาก็ได้นะ เฮ้ย ไม่นะมันต้องมีทางอื่นสิ มันต้องมีทางอื่น ช่วยไม่ได้แล้วนะระดับของท่านพี่นะสูงกว่าพวกเรามากนัก นี่คงจะเป็นโชคชะตาเท่านั้นแหละ พวกเราเองก็ใช้ไพ่ทุกใบที่มีแล้ว แต่ก็ไม่สามารถเปิดแผงกั้นนี้ได้ ตอนนี้สิ่งที่เราพอจะทำได้ก็มีแค่ สวดภาวนาต่อสวรรค์เพียงเท่านั้น อย่างน้อยถ้าใช้พลังของพวกเราสองคนรวมกันแล้วก็ พวกเราอาจจะเห็นได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างข้างนอกนั่นนะ โอเค เอาอย่างนั้นก็ได้ ฟืบ ฟิง เสี่ยวยูนี่ถึงกับช็อกเลยนะครับหลังจากที่ได้เห็นพระเอกเนี่ยนอนจมกองเลือด ก็เหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะได้แพ้นะตอนนี้ จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปยังกิลด์นักผจญภัยบ้างนะครับ เจ้าก็คือ กองทหารอัศวินของราชินี ข้าได้รับคำขอร้องขอกำลังเสริมมานะ ว้าว นั่นเธอเป็นอัศวินหญิงในกองกำลังทหารของราชินีอย่างนั้นเหรอ หน้าตาช่างสละสลวยจริง ระดับทหารผ่านศึกโล่และดาบ นักรบลีโอ ระดับปรมาจารย์ จอมเวทลึกลับเบล ระดับชั้นทหารผ่านศึก จอมเวทผู้ใช้โพชั่นโจ นี่มันอะไรกันนะนี่ข้าเจ็บนะ ข้าต้องขอโทษด้วยนะคะท่านอัศวินหญิง คำขอสุดท้ายนั่นนะได้จัดการไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่เนื่องจากที่ท่านอุตส่าห์ลำบากมาถึงขนาดนี้ ให้พวกเราเตรียมห้องรับแขกให้ท่านพักดีไหมเจ้าคะ อืม เอ่อ นี่ท่านจะไม่ตอบอะไรหน่อยหรือ ฟึบ เอ๋ หายไปซะแล้ว เอ๋นี่นางกำลังมุ่งหน้าไปยังผู้ถือครองอาวุธแหละ ท่านอัศวินหญิงนี่ช่างน่าทึ่งจริงๆเลยว่าไหม ชึบ ทุ่มสุดตัว เพื่อเลือดหยดเดียวเนี่ยนะ หวังว่าชาวโลกจะจดจำเจ้านะ ข้าขอชื่นชมเจ้า เจ้าน่ะแข็งแกร่งมาก ถึงแม้ว่าพวกเราจะห่างกันถึง5ระดับก็เถอะ เจ้าก็ยังทำให้ข้าบาดเจ็บได้ แม้ว่าข้าจะเปิดใช้ศิลปะนักบุญก็เถอะ หากไม่ใช่เป็นเพราะการดูหมิ่นของเจ้า บางทีเจ้าอาจจะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมเป็นผู้ติดตามพระเจ้าสูงสุดก็ได้ <laughs> งั้นเหรอ มีอะไรน่าขำอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะน่า <laughs> งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ข้าก็มีวิธีที่จะเค้นเอาสิ่งต่างๆที่เจ้าซ่อนเอาไว้ นั่นก็คือ ตายซะ
Come and fly away with me. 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 Come and fly away
นี่เจ้า เอ๊ะ เจ้าก็คือ ข้าก็คือกองทหารแห่งอัศวินราชินี อัศวินหญิงสโนว์ กล้าที่จะปลุกปั่นเขาอย่างนั้นเหรอ ข้าจะฆ่าเจ้าเอง และจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการตัดจบในตอนนี้ไปนะครับ เอาละสำหรับมังงะเรื่องนี้ก็ใกล้จะถึงตอนล่าสุดแล้วนะครับ ก็ ใกล้จะแปลทันต้นฉบับเต็มทีแล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ถูกใจมังงะเรื่องนี้เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับ แล้วก็กด Subscribe กันด้วย และสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็คงต้องขอจบไว้เพียงประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ